แต่มีอีกคนหนึ่งนะฮะ
เออ
คนนี้ฮอตมากเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดถูกปล้นฮะ
อะ
ถูกปล้นความเป็นส่วนตัวฮะ
ค่ะ ยังไงคะ
เขาคือคนนี้ครับ ก็คือคุณตุ้ยนั่นเองนะครับ เพราะว่าเคยมีข่าวออกมาว่าหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลนั้นโลกส่วนตัวสูงมากว่าแล้วตุ้ยก็เลยยอมเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้พี่หนุ่มกรรชัยโอภักจีราพี่อาร์ตพลังธรรมและพิธีกรรับเชิญอย่างมดดำนะครับไปตีท้ายครัวบ้านหลังโตและรถคันหรูที่เจ้าตัวนั้นโอ้โหสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเลยทีเดียวครับแถมไฮไลท์นี่ยังได้อริตัวน้อยจากละครผู้ใหญ่ลีกับนางมาปื๊ดนะก็คือน้องริชาร์ดนั้น
โอ้โฮ
มาโชว์ความซีนอกจอโดยการควงกันไปเช็คเรตติ้งแถวตลาดแถวบ้านตุ้ยด้วยนะครับแต่เด็ดสุดฮะต้องเจอปฏิบัติการซักฟอกของพิธีกรทั้งสี่ที่พยายามจะหาคำตอบเรื่องของสาวๆและเป็นการถามต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่ซะด้วยนะครับแต่แทนที่คุณพ่อคุณแม่จะเกิดอาการกระอักกระอ่วนคุณแม่กลับขอสูตรลับจากพี่หนุ่มกรรชัยให้ลูกอ่ะดูซิว่าคุณแม่จะขออะไรจากพี่หนุ่มครับ
อา
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดบ้านนี้ก็ไม่ได้เปิดบ้านไม่ตั้งแต่ซื้อบ้านนี้มาเนี่ย พาผู้หญิงมากี่คนละ
ที่ว่าให้เข้ามาในบ้านขึ้นไปนอนเลยไม่มีค่ะ แต่แต่แต่อาจจะมีว่าไปกันข้างนอกแล้วก็กลับมาถ้าว่าแม่จะให้เขาถามคุณหนุ่มอยู่ว่า
อ๋อ แหม ว่า
ทำยังไงที่จะให้มีเป็นตัวเป็นตนทำยังไงที่จะให้มีเป็นตัวเป็นตนแล้วเล่นตัวว่า
อ๋อแม่เดี๋ยวจะบอกให้
ไม่ยอมแต่งงานอ่ะ
อา
งานเข้านะ
งานเข้าเลยคุณแม่
ตีท้ายครัวนะครับก็สามารถชมกันได้บ่ายโมงสี่สิบห้าวันอาทิตย์
ค่ะ